Welcome back SK Auto Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงที่สุดในวงการความมั่นคงของไทยและภูมิภาคอาเซียน กับการนำระบบ C สี่ I S R เข้ามาใช้งานจริงรวมถึงการพัฒนาและจัดหายุทโธปกรณ์ด้านอากาศยานรบของกองทัพอากาศไทย โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันประเทศ ทั้งในด้านสมรรถนะทางเทคนิคความสามารถในการรบ และแน่นอนราคาที่หลายคนสงสัยว่าคุ้มค่าหรือไม่ วันนี้เราจะมาอธิบายกันแบบละเอียดทุกแง่มุม ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะว่า C สี่ I S R คืออะไรหลายคนอาจเคยได้ยินผ่านหูแต่ยังไม่รู้รายละเอียดชัดเจน C สี่ I S R มาจากตัวย่อของ Command Control Communication Computer Intelligence Surveillance และ Reconnaissance หรือพูดง่ายๆ ก็คือระบบบังคับบัญชาควบคุมสื่อสารคอมพิวเตอร์ข่าวกรองการเฝ้าตรวจและการลาดตระเวน ซึ่งทั้งหมดนี้คือการรวมเอาเทคโนโลยีระดับสูงเข้ามาประสานกันเพื่อสร้างความเหนือชั้นในการรบในยุคดิจิทัล ยุคนี้ไม่ใช่การสู้กันด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสู้ด้วยข้อมูลใครมีข้อมูลมากกว่าและเร็วกว่า คนนั้นคือผู้ได้เปรียบ กองทัพไทยเองเริ่มให้ความสำคัญกับ C สี่ I S R อย่างจริงจังมาหลายปีโดยเฉพาะการผนวกเข้ากับกองทัพอากาศ เพราะเครื่องบินขับไล่คือกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้า การมี C สี่ I S R จะทำให้เครื่องบินสามารถรับรู้สถานการณ์ได้รอบด้าน รู้ตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าศัตรูกำลังเคลื่อนไหวอย่างไร และสามารถตัดสินใจตอบโต้ได้อย่างแม่นยำในเสี้ยววินาที ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้ประเทศมหาอำนาจทางการทหารทั่วโลกทุ่มงบมหาศาลเพื่อพัฒนาระบบนี้ สำหรับประเทศไทยการพูดถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ก็ต้องพูดถึงรุ่นที่เรามีใช้งานอยู่ปัจจุบัน เช่น เอฟ สิบหก ที่ประจำการมาหลายสิบปีแม้ยังมีการอัปเกรดบางส่วนแต่ก็เริ่มใกล้หมดอายุการใช้งาน รวมไปถึง แจ๊ส สามสิบเก้า กริปเปนจากสวีเดนที่เป็นกำลังรบใหม่และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศไทย จุดเด่นของกริปเปนไม่ได้อยู่แค่ความคล่องตัวและระบบเรดาร์ที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่การเชื่อมต่อเข้ากับระบบ C สี่ I S R ได้อย่างเต็มรูปแบบนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นแพลตฟอร์มกลางที่รับและส่งข้อมูลกับทุกหน่วยในสนามรบ ตั้งแต่ดาวเทียมเรือรบไปจนถึงหน่วยทหารภาคพื้นดิน สมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ไทยเมื่อผสานกับ C สี่ I S R จึงเรียกได้ว่าก้าวกระโดดอย่างมาก เครื่องบินสามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินการลาดตระเวนตรวจการหรือแม้แต่การสนับสนุนภารกิจด้านข่าวกรอง จุดแข็งคือข้อมูลที่ได้เป็นเรียลไทม์ ไม่ใช่รอรายงานย้อนหลังแบบอดีต ยกตัวอย่างเช่นหากมีการบุกรุกน่านฟ้าเกิดขึ้น ระบบ C สี่ I S R จะตรวจจับได้ทันทีแจ้งเตือนไปยังนักบินและนักบินสามารถเลือกวิธีรับมือได้ในทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งที่ล่าช้าแบบยุคเก่า ในเรื่องราคาหลายคนอยากรู้ว่าเครื่องบินขับไล่และระบบ C สี่ I S R มีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนต้องบอกตรงๆว่านี่คือการลงทุนขนาดใหญ่เครื่องบินขับไล่อย่างกริปเปนมีราคาต่อเครื่องราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ส่วน เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ๆก็อยู่ในระดับ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ขณะที่ระบบ C สี่ I S R ไม่ใช่เพียงการซื้ออุปกรณ์แต่เป็นการสร้างเครือข่ายทั้งระบบตั้งแต่ดาวเทียมระบบสื่อสารภาคพื้นเรดาร์การบังคับบัญชาศูนย์กลางและการฝึกบุคลากรค่าใช้จ่ายรวมอาจแตะระดับพันล้านดอลลาร์แต่หากเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ถือว่ามีความคุ้มค่าเพราะมันไม่ใช่แค่การซื้อของแต่เป็นการยกระดับทั้งระบบการป้องกันประเทศ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือความสามารถในการบำรุงรักษาและต้นทุนการใช้งานเครื่องบินรบไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแค่ตอนซื้อแต่ยังรวมถึงค่าซ่อมบำรุงอะไหล่และการฝึกนักบินกริปเปนมีชื่อเสียงในด้านความประหยัดใช้งานง่ายและบำรุงรักษาได้รวดเร็วซึ่งเป็นจุดที่กองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญเพราะการมีเครื่องบินราคาแพงแต่ไม่สามารถขึ้นบินได้จริงย่อมไม่เกิดประโยชน์ขณะที่ เอฟ สิบหก เองก็ยังคงเป็นมิตรกับการซ่อมบำรุงเนื่องจากมีการใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลกอะไหล่และเทคโนโลยีเสริมยังหาได้ง่าย เมื่อมองในมุมยุทธศาสตร์การมี C สี่ I S R ผนวกกับเครื่องบินขับไล่ทันสมัยทำให้ไทยไม่เพียงแค่ป้องกันประเทศได้ดีขึ้นแต่ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรด้วยเพราะในภูมิภาคอาเซียนการแข่งขันด้านอาวุธยังคงดำเนินอยู่ตลอดเวลาทุกประเทศต่างต้องการสร้างความสมดุลและอำนาจต่อรองการที่ไทยก้าวเข้าสู่ยุค C สี่ I S R อย่างจริงจังจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเทคนิคทางการทหารแต่ยังเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศที่มีผลกระทบกว้างไกล อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่ามีเสียงวิจารณ์เรื่องการใช้งบประมาณหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการลงทุนระดับหลายหมื่นล้านบาทกับระบบอาวุธทันสมัยคุ้มค่าหรือไม่ในขณะที่ประเทศยังมีปัญหาเศรษฐกิจและสังคมแต่หากมองในเชิงความมั่นคงการไม่ลงทุนก็เสี่ยงไม่แพ้กันเพราะหากเกิดสถานการณ์คับขันการไม่มีระบบที่ทันสมัยย่อมหมายถึงการเสียเปรียบตั้งแต่ต้น สรุปแล้วการที่ไทยเลือกลงทุนในระบบ C สี่ I S R และเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ถือเป็นการ